มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ไหมครับ
บอกตามตรงว่าผิดหวังที่สุดแต่ว่าผมไม่คาดหวังอยู่แล้วเพราะผมรู้จักกับพี่อนุทินดีผมอยู่ในครม.ด้วยกันปีกว่าพี่อนุทินเขาเป็นได้แค่พระรองครับเขาเป็นพระเอกไม่ได้เวลาประชุมครม.ตาก็ดูที่นายกแต่หูก็ต้องฟังพี่เนวินก็อยากฝากว่าถ้าจะยึดประเทศไทยเอาพี่เนวินมาดีกว่านะครับอย่าเอาพี่หนูมาเลยพี่หนูอย่างไรก็ไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศนะครับแล้วพี่หนูก็มีอำนาจแค่ 5% นะครับอีก 95% คนไทยทั้งประเทศรู้ว่าอยู่ที่พี่เนวินแล้วทำไมไม่เอาตัวจริงมาเลยเอาพี่เนวินมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับความไร้ความสามารถของผู้นำถ้าเรามีผู้นำที่มีความสามารถสูงเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นชะตากรรมของประเทศไทยครับผมเนี่ยขอเรือจากภาคราชการขอเรือจากผู้ว่าราชการจังหวัดจากพ.จังหวัดเขาไม่ให้ผมสักลำเดียว
รู้ไหมครับทำไมเขาถึงไม่ให้
ผมว่าเป็นการเมืองครับเขาดูผมเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่น้องผมเนี่ยลอยคออยู่ในน้ำพี่น้องผมเนี่ยอยู่บนหลังคาผมบอกต้องใช้เรือด่วนสุดท้ายก็ไม่ให้ผมก็เลยต้องซื้อเรือเองครับซื้อเรือเอง3ลำลำละ300,000ทั้งหมด900,000แล้วก็รับบริจาคอีก3ลำจากบริษัททับเอเนจี2ลำจากมดดำมาดามฟินร่วมกันมาอีก1ลำรวมทั้งหมดเรือ6ลำแล้วก็เอาหน่วยกู้ภัยจากอ่างทองเข้ามาจากสุพรรณบุรีเข้ามาอยุธยาเข้ามาแล้วกระจายกันนอกจากช่วยเหลือประชาชนแล้วเนี่ยเอาอาหารไปแจกทุกตอกทุกซอกทุกซอยก็คิดว่าพี่น้องประชาชนผมต้องมาก่อนผมก็เลยตัดสินใจไม่ขอพึ่งพาจากภาครัฐแล้วครับ
แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็เสียใจมากครับพี่น้องผมต้องมาล้มละลายต้องมาเสียชีวิตเพราะความไร้ความสามารถของผู้นำถ้าเรามีผู้นำที่มีความสามารถสูงเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องต้องไม่เสียชีวิตเป็นพันอย่างแน่นอนผมที่รู้จักเขาดีเขามาเป็นผู้นำระดับประเทศไม่ได้หรอกแต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นชะตากรรมของประเทศไทยครับและที่มาเปิดศูนย์แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็เพราะความที่ว่าโกลาหลก็เลยต้องมาเปิดและก็คิดว่าเปิดไปยาวนานครับเพราะพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ยน้ำแล้งก็จริงน้ำไม่ท่วมแล้วก็จริงแต่ครัวของพี่น้องประชาชนนะครับไม่มีแม้กระทั่งจานไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเตาแก๊สผมก็เลยต้องเปิดครัวไปเรื่อยๆหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนพี่น้องสามารถโทรมาสั่งได้ถ้าไม่มาสั่งพวกผมก็มีคาราวานออกแจกทุกวันอยู่แล้วหรือพี่น้องขับรถผ่านทางนี้ก็สามารถแวะเอาข้าวไปฝากลูกฝากหลานฝากเพื่อนได้หมดเพราะเราผลิตวันหนึ่งไม่น้อยกว่า10,000 กล่องทุกวันครับแล้ววันนี้เราได้รับบริจาคมาเพิ่มด้วยก็ให้พี่น้องสบายใจได้นอกจากทรัพย์ของเราแล้วของพี่น้องมาบวกกับของผมเนี่ยต้องถึงมือพี่น้องประชาชนทั้ง 100% อย่างแน่นอน